สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยคลิปนี้ผมจะมาเล่าว่าผมเดินเข้าสู่ถนน สายคาสิโนได้ยังไงฟังแล้วก็ฟังเข้าหูไว้หูนะครับ และก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์กับประสบการณ์ที่ผ่านมาของคนเล่น ที่รอดตัว ไว้ศึกษาเป็นความรู้มาฟังด้วยกันครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นตัวอย่าง อีกของชิปไพ่ ที่ สถาน บันเทิง สำหรับคนบาปครับ คนมีบุญเข้ามาไม่ไม่เข้ามาสถานที่แบบนี้ แล้วก็ ที่เอามารีแอปให้ดู ไม่ใช่ว่าเราจะได้เขาเสมอไปนะครับ น้อยที่จะเอาชนะ ของพวกนี้ได้ คลิปนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ ให้ฟังว่า ทำไม ถึงไม่ควรเข้ามา คาสิโน หรือสถานที่อโคจรแบบนี้ บัญญัติของพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่า อบายมุขคือหนทางแห่งความเสื่อม หนึ่งในนั้นก็คือมีการพนัน ก่อนจะมาถึงการพนัน ก็ต้องมีเพื่อนชักชวน ถามว่าเพื่อนดีไหมก็ดีครับโดยอัธยาศัยทางรอบทุกด้านดีแต่มันก็อยู่ที่ตัวเรา เพราะว่า เท่าที่ คบกัน เขาก็ พาไปเที่ยว แต่ที่เที่ยวแต่ละจุดสุดท้ายเขาก็เล่นเขาก็ไม่ได้ชวนให้เราเล่นอะไรหรอกมันก็ไปบางทีมันก็อดไม่ได้ ก็หลวมตัวเข้ามา ผลสุดท้ายก็ คือจะว่าติดก็ไม่เชิงครับ สำหรับผมแล้วผมจะมีงบในการเล่น ของพวกนี้ก็คือ เดือนละหมื่นบาท ถ้าถามว่าหมื่นบาทสำหรับผมเยอะไหมผมก็ว่าเยอะสำหรับทุกคนที่มีเงินเดือนแบบต้นชนปลาย เยอะมากและก็อย่าได้มาครับเพราะว่าไม่มีใครเอาชนะ เอ่อ การพนันที่ไปจากสถานที่แบบนี้ได้ครับ ถึงคุณได้มาคุณก็ต้องเสีย แต่สุดท้ายคุณก็ จะ โดน เขากินคืนหมดตัว แต่สำหรับผมแล้วผมก็พยายามหาวิธีที่จะเอาชนะ นั่นคือที่การอยากเล่น ถามว่าอยากได้เงินไหมก็มีหน่อยๆ ถ้าหวังจะรวยทางนี้ไหมก็ ไม่ครับ เพราะว่าผมก็ลองมา หลายครั้งแล้ว แล้วก็หลายปี ประมาณ สามสี่ ปี แต่ช่วงแรกๆก็คือหมื่นหนึ่งมาหมด แต่ของผมมีจุดดีอยู่อย่าง ผม จะถือเงินมาลิมิตแค่หมื่น ผมก็ไม่มีเพิ่ม ไม่มียืม ไม่มีกด ไม่มีคือจำนำอะไรทั้งนั้น หมดแล้วก็หมดเลย แล้วผมก็จะหยุดไปเดือนหนึ่ง ครั้งนี้ผมมาก็เหมือนกัน ผมก็ถือเงินมาหนึ่งหมื่นบาท ก็ มีสร้างเซอร์ไพรส์กับเพื่อนๆหน่อยหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดครับ เงินหมื่นบาท ผมมาอยู่ที่แห่งนี้ได้ยังไงเจ็ดวัน นอนฟรี ก็กินฟรี ก็โรงแรมอะไรอย่างนี้ครับ จะให้ดูบรรยากาศโรงแรมก่อน นะครับ หน้าต่างมองออกไป ทางโน้นก็มีแต่คาสิโนทั้งนั้นครับ อยู่ฝั่งเพื่อนบ้านเรา ปอยเปตก็เป็นโรงแรมของแต่ละคาสิโนสูงๆ ส่วนของผมก็ อยู่ประมาณ ชั้นเก้า ห้องเขาก็ดีสวยมากครับ ก็มีแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกวัน เนี่ยในคาสิโนเขาก็จะถ่ายคลิปถ่ายอะไรไม่ได้ ก็ดูนี่ครับ โปรเจคเตอร์ที่ทีวี ห้าสิบหก นิ้วเขาจะมีเปลี่ยน คือ แนะนำโรงแรมเขาแหละ ในส่วนนี้น่าจะได้มั้งครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้เขาคงไม่มาใส่จอแบบนี้คนดู นะ จะเป็นแบบนี้ เขาก็ ถ้าไม่อยากให้เขามาทำความสะอาด เราก็ติดนี้ไว้ห้ามรบกวน ถ้าไม่ติดเขาก็มา หรือเราจะให้เขาทำความสะอาด ก็ต้องมา สำหรับการรีชิปที่นี่ คือ สองหมื่นห้าพัน บาท รีชิปเขาก็จะให้ห้องห้องหนึ่ง ถ้าเสาร์อาทิตย์ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีตู้เย็นให้ครับ เล็ก แล้วก็ห้องน้ำ ผ้าเช็ดตัวให้สองตัวผ้าเช็ดหน้าสองตัว ผ้าชักโครกอะไรประมาณนี้กระจก และนี่ก็คือห้องอาบน้ำก็ค่อนข้างหรูหราพอสมควรครับความสะอาดดีความ ปลอดภัยเขาก็มียามนั่งทุกชั้นนอกจาก อะไรอะนอกจากกล้องวงจรปิด ข้อความเป็นจริงแล้ว คนเขาก็ว่ามาสถานที่แห่งนี้ก็คืออันตรายถามว่าถ้าเป็นอันตรายมันก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆคนก็ไม่อยากมา เท่าที่ฟังก็ไม่ค่อยมีข่าวนะครับ ถามว่าบางโรงแรมเห็นบอกว่ามีข่าวเมื่อก่อนนี้มีกระโดดหน้าต่างตาย อันนี้เป็นกระจกเปิดไม่ได้ครับถ้าจะกระโดดต้องโดดกระแทกให้กระจกแตกลงไป อันนั้น มันจะมองได้ว่า จะมีคนทำอันนี้ก็คงไม่ใช่เพราะว่าทางคาสิโนเขาไม่ได้หมายหรอกว่าคุณจะได้ไปเท่าไหร่เขารู้ว่าคุณไม่ได้เสมอไปวันหนึ่งคุณก็ต้องเอามาคืนเขา เหมือนผมมาเมื่อก่อนนี้ถือมาหมื่นส่วนมากผมจะหมดครับ แต่ในช่วงท้ายๆมาก่อนโควิดอยู่นิดนึง ผมก็มามีได้บ้างเสียบ้างแต่ก็ไม่ขาดทุนแต่ลิมิตของผมก็เหมือนที่ผมพูด หนึ่งหมื่นถ้าผิดผมก็จะหยุดไป ก็คือหนึ่งเดือน ถามว่าปีหกสองผมมา คาสิโนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันได้ยังไง ก็เพราะผมไม่ผิดนะครับวันไหนที่ผมไม่เสียผมก็มาต่อครับวันไหนผมเสียผมก็หยุดไปเดือนหนึ่งถามว่าหยุดเดือนหนึ่งอ่ะจะ ปีหนึ่งจะได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันเลยที่มา ก็ไอ้ที่มันไม่หยุดติดต่อกันผมก็มาติดต่อกันนะครับที่มันไม่ผิด ก็ประมาณนั้น แต่ก็ไม่แนะนำให้คนมาครับเพราะว่า ไม่มีใครได้ใครรวยจากสถานที่แบบนี้ครับเพราะว่าถ้า เราเล่นได้เขาคงไม่ได้สร้างโรงแรมด้างตึกใหญ่ขนาดนี้ ก็คือเข้าใจเอา ทางคาสิโนเขาไม่ได้กลัวหรอกว่าคุณจะได้ไปเท่าไหร่ เขาก็รู้ว่าวันหนึ่ง คุณก็ต้องมาคืนเขาอยู่ดีแล้วก็ ที่เล่นด้วยกันที่ทราบข่าวครับมันก็มีประเภท ที่นั่งโต๊ะเดียวกันมียิงตัวตาย เหตุผลเพราะว่าอย่างข่าวทวนทางโคราช เขาแบ่งทรัพย์สินมรดกให้ยี่สิบล้านเขาก็เล่นอันนี้เดือนหนึ่งหมดนั่นก็คือทาหรณ์ คือ ไม่อยากให้เป็นขนาดนั้นแต่ผมเองผมก็ว่าผมไม่น่าจะไปขายสิ่งของมาเล่นขนาดนี้ ขนาดเขา แล้วก็มีคนแถวบ้านผมอะครับ พอรู้ว่าเขาเซ้งร้านขายขายตึกแล้วค่อยรู้ว่าเขามาปอยเปต จนเขาหมดไปแล้วแต่ก็ไม่เคยเจอกันที่นี่ อันนี้ก็คือจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังคร่าวๆนะครับ สำหรับ ที่เห็นก็จะให้ดู ว่านี่ที่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าถึงทุนหรือไม่แต่ สำหรับผมแล้วการมาคาสิโนครั้งนี้ผมไม่ขาดทุนเพราะว่าผม เอาทุนที่ผมมาจากบ้าน ฝากกลับไปแล้วกับกำไรนิดหน่อยครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คืออัดยายขนมยายครับ ก็พร้อมจะคืนเขาทุกเมื่อหรือเอาเพิ่มถ้าเราไม่ละหลวม ก็ จะอยู่พรุ่งนี้ก็จะกลับครับ อยู่อีก นอนคืนเดียวพรุ่งนี้ก็จะไปเล่นให้ชิปเนี่ย เปลี่ยนเป็นเงินมาหรือจะไปแลกเป็นเงินเลยก็ได้เพราะอันนี้เป็นชิปเงินสด ก็จะเดินทางกลับ เพราะว่า เขารู้สึกเบื่อนะมาหลายวันแต่ผมก็ไม่คิดว่าเงินหนึ่งหมื่นผมจะมาอยู่ได้ถึง หกวันเจ็ดวันขนาดนี้ ก็เป็นบางเคสบางกรณี ก็ไม่ต้องตามมานะครับห้องเขาก็ดีพอสมควรดีมากด้วย ก็สำหรับใครอยากรู้ว่าผมได้หรือไม่ได้หรือผมจะไปยังไงหรือจะมาที่นี่อีกไหมหรือจะไป คาสิโนที่อื่นอีกไหมก็ ติดตามช่องเอาก็แล้วกันครับผมจะโหลดลงคลิป YouTube ไว้ไว้ดู ก็ไม่รู้ดีหรือไม่ดีแต่ว่า ไม่ให้คนมาไม่ต้องตามมาครับดูแค่รู้ดูแค่ฟัง เพราะว่า ไม่มีใครเอาชนะ การการเดิมพันจากสถานที่อย่างนี้ครับ ก็เพื่อนที่เข้ามารับชมก็ ติดตามเอานะครับว่า จะ ไปยังไงต่อไป